มี3อย่างที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือวันเวลาความรู้สึกแล้วก็ใจคน3อย่างที่ผ่านไปแล้วจะไม่คืนกลับมา นั่นก็คือเวลาชีวิตและวัยเยาว์3อย่างที่ส่งผลทำลายชีวิตเราก็คือโมโหโอหังใจแคบ3อย่างที่ทิ้งไม่ได้ ความเชื่อความหวังความรัก3อย่างที่ประมาณค่าไม่ได้ ก็คือความรักความดีและก็มิตรภาพ3อย่างที่ไม่นิรันดร์ก็คือความสำเร็จทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียง3อย่างที่ช่วยให้เราสำเร็จ ความรู้สติปัญญาและวินัย3อย่างที่ต้องถนอมรักษาไว้ พ่อแม่ครอบครัวแล้วก็เพื่อนพ้อง3อย่างที่ใช้ในการทำงาน เป้าหมายวิธีการอุดมการณ์3อย่างใช้ในการคบมิตร สัจจะจริงใจและน้ำใจ3อย่างที่ต้องรักษาไว้ให้ดีๆนะคะ โอกาสชีวิตและมิตรภาพ ถ้าคุณทำได้แบบนี้นะคะ จะนำสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตคุณทุกๆคนเลยค่ะ